กร้าวใส่ทรัมป์เลยอาจารย์คะ
ผมคนหนึ่งที่เห็นด้วยควรจะกดดันกัมพูชาในแง่เศรษฐกิจเนี่ยเราปิดด่าน 100% แล้วยังผลักดันแรงงานกลับไม่ต่อวีซ่าแรงงานให้ตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตเนี่ยประเทศไทยตัด 100% เรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยผมว่าเราทำอ่อนมากอู่ข้าวอู่น้ำเป็นถุงเงินถุงทองของเขมรต้องไม่มีทุ่นระเบิดถือว่าเป็นการละเมิดปฏิญญาควรจะยกเลิกปฏิญญา สู้กับไทยกับเขมรไปผูกโยงกับภาษีทรัมป์ก็หันไปขายให้ประเทศจีนหันไปขายให้กับประเทศกลุ่มบริกส์
อืม
หันไปขายกับประเทศในเอเชียอื่นๆอเมริกาผมคิดว่าเขาก็คงไม่ตัดขาดจากประเทศไทยได้ทีเดียวหรอก
ตราบใดที่สถานการณ์มันยืดเยื้อมันเจ็บครั้งเดียวแล้วจบสักทีหนึ่งอะไรแบบนี้
เจ็บแล้วจบอะไรประมาณนั้น
เจ็บแล้วจบ
ใช่ครับเขมรต้องมีราคาที่มึงต้องจ่ายนะเพราะนั้นถ้าไม่เคลียร์เรื่องทุ่นระเบิดไม่คุยในปฏิญญาหรือถ้อยแถลงร่วม